อายุเชิญด้านในครับเดินมีเกียรตด้านในได้เลยครับฟังเสียงผมนะครับผู้สูงอายุเชิญด้านในครับมีน้องตัวเล็กเชิญด้านในครับลงมาด้านในครับดีนะอันนี้จะเป็นปะปนนะก็ถ้าได้ปะปนแล้วก็เดินขึ้นได้เลยเหมือนกันอาจจะไกลนิดนึง3กิโลนี่อาจจะถึงแล้วเนะี่ย ไปกลับกันไปกลับสามโมงน่าจะสุดน่าจะช้ะวยระเบีรับตาบเเบบ็นได้โอ้โนะครับด้านหน้าเราก็จะเป็นตึกกสิกรไทยนะฮะมองเห็นชัดเจนเลยพอ,อขึ้นมาด้านบนปุ๊บก็จะมีแบบลมพัดเย็นๆนะครับทุกคนก็ทุกคนก็มาถึงวันที่18นะครับวันนี้วันที่16แล้ว17-18อีกอีกว่า1 6 1หกสอีก2วัน อีกสวันนะครับท,ทุกคนก็ทั้งหมดด้านบนเนี่ยก็จะมีแบบโหร้านอาหารโหตอนนี้ลมเริ่มเย็นแล้วฮะในที่สุดเราก็เดินมาถึงบริเวณจุดงานด้านหลังแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในจุดที่เขาจัดงานนะครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงตามผมไปเลยครับ,บ<า>เจอนี่<า>ห้องน้ำชายหญิงสองฝังสองคันนะครับ มีบริการห้องน้ำพร้อมนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะกับเก้าอี้ไว้อรองรับนะครับทุกคนถ้าเกิดใครขึ้นตาตอนนี้ยังทันนะฮะก็จะมีอาหารต่างๆอาหารชื่อดังนะครับก็จะมีพุทธทั้งนะครับต่างๆแล้วก็จะมีการละเล่นดนตรีนะครับเหมือนกับกิจกรรมบนสพา,าหรือนะหน้าจักรนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้ละครับเรามาเจอที่ร้านวากิวบีบีคิวสเต็กนะครับเดี๋ยวเราจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะฮะทุกคนนะดูอันนี้น่าจะเป็นเนื้อวัวน,น,น,นะเน,เนื้อวัวที่แบบอร่อยมากนะกนชิมเลยนะนุ่มลิ้นมาก อ่เดี๋ยวเรามาทักทายกับพี่น้องชาวนางฟ้านี่นางฟ้านางฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าก็จะมีไม่เทรวมนะฮะนี่ก็แยกแยกอะไรบ้างแยกมีน้ำแข็งค่ะแข็งอ่าน้ำแข็งนี่อะไรเอ่ยอ่าแล้วนี่อะไรเอ่ยอันนี้ซีนเตค่ะโอ้โหแล้วนี่ทั่วไปโอ้โหนะครับนี่เหล่านางฟ้านะครับนี่ อ่านี่เทพธรมาดาของผมนะครับนี่อ่าสดยดงานเขียนจารมาครับผมอ่าครับผมอ่ากินให้ดูก่อน <c oughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอ่าห้องน้ำ The t o i l e เลทเข้าไปข้างในติดแอร์เดี๋ยวจะบุกห้องน้ำอีกเลยคุ่ทายอยู่ตรงนี้เลยนี่เลยโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับสุดยอดอ่าเรียบร้อย หลังจากที่รับประทานอาหารอิ่มเต็มที่แล้วก็เราก็เดินลงกันเพื่อทำการย่อยนะครับวันนี้ออกโรก็โอ้โหเมื่อกี้อร่อยมากอิ่มแล้วก็โอ้โหแน่นๆเนื้อเน้นๆนะฮะก็เดี๋ยวเดินลงไปประมาณอีก3กิโลคือเดินขึ้น3กิโลน่าจะถึงแล้วก็เดินลงอีก3กิโลนะครับแต่ในส่วนของผู้สูงอายุนะครับเราก็จะมีรถ เขาเรียกว่ารถกัอฟไฟฟ้าบริการให้กับท่านผู้สูงอายุนะครับแล้วก็อาจจะรอคิวนิดนึงนะฮะก็ไม่นานนะครับใช้เวลาไม่เกิน3-5นาทีนะฮะก็จะขึ้นมาบริเวณด้านบนเวด้านบนสะพานนะครับโอ้โหดูบรรยากาศนะครับเปิดไฟแล้วโอ้โหบรรยากาศแบบสุดยอดมากเลยอ่ะสวยมากสวยมากครับทุกคนถ้าทุกคนเหลืออีก2วันนะถ้าทุกคนมาพรุ่งนี้แล้ววันนี้พรุ่งนี้ วันนี้จนถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะฮะก็ปิดสี่ทุ่มนะครับก็จะมีการแสดงต่างๆของดนตรีที่เขามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยแล้วก็จะมีพวกอาหารทั้งฟู้ดที่อร่อยอร่อยนะครับจุใจเลยนะฮะไม่แพงราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แรงนะครับนะฮะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ